ทำแล้ว สวัสดีครับเหน่งตนคนกล้าทำยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม รับฟังด้วยกันนะครับผม กรีดยางช่วงเช้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะ ไหลดี นะครับ ไปดูฝนนะฮะตกไปแล้วนะครับ กำลังตกไปเรื่อยๆนะฮะท้องฟ้ากำลังครึ้มนะฮะ แต่ก็โอเคนะฮะน้ำยางไหลดีนะฮะเร็วนะฮะแล้วก็หยอดน้ำกรดได้เลย นะครับก็ พาเพื่อนมาชมนะฮะบรรยากาศช่วงเช้านะฮะตอนกรีดยาง นะ ก็ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะ ให้เหน่งตนคนกล้าทำพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ